สวัสดีครับ ผมชื่อสติง เป็นลูกของพ่อสติงเล ผมเกิดวันที่เก้ากุมภา ตอนนี้ผมก็อายุสิบวันแล้วครับ ตอนผมเกิดแม่ผมแอบคลอดตอนกลางคืน ไม่มีใครเห็นเลย สะดือผมก็หลุดตั้งแต่วันแรกครับ แต่ผมก็แข็งแรงดีนะครับ วิ่งได้ทั่วเลย ผมเป็นเด็กเลี้ยงง่ายนะ นั่นแม่ผมครับ แม่ชื่อกำไล แม่เป็นผู้สาวไทยบ้าน แล้วแม่ก็ยังเป็นคุณแม่มือใหม่ด้วยครับ ตอนที่แม่ตั้งท้องแม่เล่าให้ฟังว่า แม่ท้องใหญ่มากเลย ถึงแม่จะเป็นแม่มือใหม่ แม่ก็ดูแลผมเป็นอย่างดีนะ ถึงเวลาแม่ก็เรียกมากินนม ผมเองก็ไม่ดื้อไม่ซนนะ เชื่อฟังแม่ทุกอย่างเลย ถึงสะดือผมจะหลุดตั้งแต่วันแรก แต่ผมก็แข็งแรง แม่ไม่รู้เหมือนกันว่าสะดือผมหลุดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ มารู้ตัวอีกที หนุ่มผมก็ยืนอยู่กับพวกพี่ๆแถมวิ่งเล่นด้วยกันได้เลย พี่ๆก็รักและเอ็นดูหนูเป็นบางเวลา ผมอยู่กับแม่ในบ้านหลังนี้สองคนแบบเป็นเอกเทศเลยฮะ ผมยินดีมากนะครับ ที่ได้มารู้จักกับทุกคน ฝากกดติดตาม ช่องของผมนะครับ วันนี้สวัสดี บ๊ายบาย